สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับวันนี้พี่จะมาเปิดฟาร์มเห็ดให้ทุกคนดูนะนี่นะครับตอนที่เกมอัปเดตใหม่เขาเปลี่ยนโมเดลเห็ดนะทุกคนนะจากเห็ดเหลืองเห็ดแดงนะครับมันกลายเป็นเหมือนหน่อไม้อะไรสักอย่างนะครับแล้วก็กลายเป็นเหมือนดอกไม้อะไรสักอย่างเนาะ แต่ว่ากลไกการทำงานของมันยังคงเป็นเห็ดนะครับพี่บอกเลยนะครับแล้วมันก็จะมีเห็ดม่วงอีกอันนึงซึ่งเป็นเห็ดพิษนะครับ กินแล้วอาจจะติดพิษได้นะทุกคนนะแบบนี้นะครับ เห็นไหม ก็จะมีสถานะติดพิษแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้บางอันมันก็เอาไป นะครับใช้ประโยชน์นะครับโอ้กินแล้วขี้พุ่งด้วยอ๋อไอเห็ดม่วงที่ใช้สำหรับในการฟาร์มอึได้ด้วยนะครับกินแล้วเพื่อให้มันแบบ อึพุ่งเนาะเอามาฟาร์มเห็ดม่วงได้นะครับหรือว่าบางอันก็ไปทำอาหารได้บางอันก็ไปแลก NPC อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีประโยชน์อยู่ทีนี้วิธีการขยายพันธุ์มันนะครับเราก็จะต้องทำห้องมืดแบบนี้เนาะ ทำห้องมืดแบบนี้นะครับ แล้วเอาปลูกนะครับมันก็จะขยายไปตอนที่เกมอัปเดตใหม่มันไม่ขยายพันธุ์นะครับแต่ว่าพอเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับเวอร์ชั่น 1.3 เนี่ยมันขยายพันธุ์แล้วนะมันออกไปแล้วนะครับหลักการก็คือนะที่พี่เห็นนะครับสังเกตดูนะครับบริเวณที่เป็นแสงเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะไม่เกิดนะครับก็คือแสง10ขึ้นไปครับแต่ถ้า9ไปเนี่ยถ้าน้อยกว่า9ไปนะครับมันสามารถเกิดได้เลยนะมันสามารถเกิดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องทำห้องแบบมืดมิดมืดมนแบบนี้นะครับเราสามารถ เอาโคมไฟแปะนะครับแล้วก็คุมนะทุกคนนะให้มันอยู่ที่ประมาณแบบ ให้มันแบบ ไม่เกิน10อะนะทุกคนนะถ้าอยาก11อย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันก็จะไม่ขึ้นเนาะเราก็พยายามเอาวางเข้าไปให้มัน ลึกขึ้นไปอีกอะไรแบบนี้นะครับเพื่อให้แถวๆนี้มันประมาณ9แบบนี้นะครับถ้า9แบบนี้มันก็จะได้นะ แบบนี้นะครับแล้วเราก็เช็คดูนะครับเนี่ยถ้า9นะครับแล้วกดแผนที่ดูมันบอกได้นะครับว่าจุดที่เรายืนน่ะมันแสงมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับทุกคนครับเนี่ยที่วางไว้อย่างนี้นะแล้วเราก็กดดูนะครับเห็นไหมมัน9นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องมืดไม่จำเป็นต้องมืดมนแบบมิดชิดนะครับขอแค่ มันไม่เกิน10นะครับขอแค่มันไม่เกิน10ตัวเห็ดก็จะ สามารถขยายพันธุ์ได้นะทุกคนนะเท่าที่พี่ลองดูนะครับ แล้วไม่ใช่ว่ามืดมันจะขยายพันธุ์เร็วกว่าไม่มืดนะครับเนี่ยเท่าที่พี่ลองดูมันก็พอๆกันครับมันสุ่มนะทุกคนนะมันสุ่มมันแค่เช็คว่าบล็อกนะครับแสงไม่เกิน9เนี่ยมันก็ออกได้เลยนะครับ แต่ว่าพื้นนะเท่าที่พี่สังเกตนะครับเนี่ยพี่ลองเอาดินวางนะครับทุกคนครับแล้วทีนี้เวลาฝนตกใช่ไหมดินมันก็จะงอกหญ้าขึ้นมาครับแม้ว่าเราจะอยู่ในถ้ำ ไม่โดนฝนยังไงก็ตามนะครับแต่หญ้ามันจะงอกขึ้นมาอยู่ดีนะแล้วสังเกตครับเนี่ยเวลามันลามอ่ะมันจะเว้นหญ้าไว้ครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นบล็อกหญ้าเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นบล็อกแล้วมันมีอะไรเคลือบอยู่ด้านบนครับประมาณแบบ1ชั้นอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เหมือนกับว่าบล็อกเนี้ยมันไม่ว่างนะครับพอมันไม่ว่างเนี่ย ตัวของเห็ดนะครับหรือว่าไอ้พืช นะครับหน่อไม้ดอกไม้อะไรเนี่ยมันจะไม่ลามขึ้นมานะครับบนบล็อกที่มันมีหญ้านะทุกนั้นต้องระวังนะครับพยายามเอาเป็นบล็อกหินเอาอะไรมาวางแทนนะครับที่มันไม่ใช่หญ้าแบบนี้นะครับสังเกตเนี่ยอย่างนี้มันลามขึ้นมาเป็นบล็อกดินธรรมดาได้นะแต่ว่าพอฝนตกปุ๊บแล้วหญ้ามันขึ้นครับตรงเนี้ยหญ้ามันจะไม่ขึ้นเห็นไหมทุกคนเพราะว่ามันมีไอ้นี่วางอยู่ครับแล้วก็2อันเนี้ยมันก็เลยจะไม่มีนะครับหน่อไม้นะครับลามขึ้นไปข้างบนได้นะครับ อันนี้อย่างแรกเนาะ ระวังบล็อกดินที่มีหญ้าขึ้นให้ดีนะครับอย่างที่สองนะครับก็คือตัวเห็ดม่วงนะครับเห็ดม่วงเนี่ยสังเกตว่าพี่เอาวางไว้2อันมันไม่ขยายเลยนะมันไม่ขยายเลยนะครับ เพราะว่า map ที่อยู่นะทุกคนนะมันเป็น map ป่าสนครับทุกคนครับเวลาฝนตกมันไม่ได้ตกมาเป็นฝนนะมันตกมาเป็นหิมะนะครับเหมือนกับว่าไอเห็ดม่วงเนี่ย เราจะหาเจอได้ที่ป่าฝนเนาะไอตัวพวกเนี้ยมันเราหาเจอในดินได้นะครับตรงไหนที่เป็นถ้ำตรงไหนที่ไม่มืดเนี่ยเราหาเจอได้เนาะไอเห็ดพวกนี้นะครับหรือว่าบางป่านะครับมันก็จะขึ้นอยู่ใต้ต้นไม้นะครับแต่ว่า ไอเห็ดม่วงเนี่ยเราจะเจอได้เฉพาะตรงป่าฝนที่มันมีฝนตกเยอะๆนะทุกคนนะทีนี้เนี่ยพอแมปเนี่ยฝนมันไม่ตกครับมันตกมาเป็นหิมะนะครับมันก็เลยไม่ขยายนะทุกคนนะพี่สังเกตดูแล้วมันไม่ขยายเลยอะนะครับแต่ถ้าพี่มาฝั่งเนี้ยที่เป็นฝั่งป่าแดงนะครับป่าแดงเนี่ยฝนก็ตกได้นะทุกคนนะพี่ก็มาขุดแล้วก็วางไว้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยเห็นไหมมันขยายออกมาเยอะเลยนะครับเนี่ย ทั้งที่ไม่ต้องรอให้ฝนตกหรอกนะทุกคนนะแดดออกเหมือนกันครับแต่ว่าขอแค่ให้มันอยู่ในภูมิประเทศที่ฝนตกได้นะครับ มันก็จะขยายได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างบ้านนะครับ พยายามเลือกภูมิประเทศดีๆนะทุกคนนะเอาที่แบบ มันมีฝนตกได้อะมันมีฝนตกได้นะครับมันจะทำให้ เวลาการทำฟาร์มปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยผักมันก็จะโตเร็วมันก็จะขยายเร็วนะครับเนี่ยอย่างเห็ดม่วงนะครับมันก็จะขยายได้เฉพาะในภูมิประเทศที่ฝนตกได้นะครับหิมะตกมันไม่ขยายนะครับ หรือแม้แต่พายุทะเลทรายพี่คิดว่ามันก็คงไม่ขยายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราก็เอามาไว้ที่แบบนี้นะครับมันก็จะขยายได้เนาะโอเคนะครับนี่ก็จะเป็นวิธีการเพาะฟาร์มเห็ดนะครับทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ